สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทยอุดรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนี่วันนี้เราอยู่ที่ สะพานไม้เลื้อยของเรานั่นเอง หรือสะพาน ผลไม้บ้านเรานั่นเองเด้อนี่มาแล้วนี่ ด้านบนก็ เต็มไปด้วยดอก แก้วหรือดอกโมกนั่นเองโมกกับแก้วนี่คนละสายพันธุ์กันนี่เห็นไหมอันนี้ก็บานเต็มต้นเลยมีทั้งหมดตรงนี้มีสิบ มีสิบต้นบานทุกต้นนั่นเอง ก็กลางค่ำกลางคืนมาก็ส่งกลิ่นหอมโชย เข้า ภายในหมู่บ้านของเราในบ้านในบ้านไม่ใช่หมู่บ้านสินี่เห็นไหม ผลไม้รากไม้ของเราเริ่มที่จะนี่มีให้เห็นแล้วนี่เห็นไหม เต็มนี่ก็เริ่มทยอยสุกออกมาสำหรับ ลูกหม่อน นั่นเองเด้อนี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นต้นหม่อนที่เราทำเป็นสะพานนี่ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานสำหรับนั่งหย่อนขานี่แล้วก็นั่ง ชิวๆแบบสบายๆ ตรงนี้ก็พี่กิก็จะคอยนี่ดูแลเรื่องสระน้ำนั่นเอง นี่ ฝั่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยนี่ เป็นสะพาน ไม้เลื้อยก็ ผลหมากรากไม้นี่เห็นไหม นี่ก็เป็นพวง ยวงใหญ่ เต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหมนี่สำหรับ ผลไม้บ้านเรานี่ มีทุกช่อเต็มทุกกิ่งเต็มทุกช่อนั่นเองนี่สำหรับ นี่ผลไม้ บ้านเรานั่นเองเด้อสำหรับ โอ้ลูกนี้ไหม อยากให้เห็นอยากให้เห็น นี่ลูกนี้ ฟาด โอ้ พี่น้องพี่น้องดู คนนะ อันนี้ลูกเพิ่งสุกนี่เห็นไหมนี่โอ้โห ยังไม่ทัน ถ้าลูกสีค้ำๆมันจะ อร่อย หวานน่ารับประทานนั่นเองนี่ตอนนี้ก็ลูกนี้ก็จะอมเปรี้ยวๆนิดนึงนั่นเองเด้อตอนนี้เราอยู่ที่สะพาน ไม้เลื้อยของเรานั่นเองนี่เราอยู่ที่สะพานไม้เลื้อย นี่ก็จะให้เห็นความสวยงามของ นี่ ช่อดอก ช่อผลของ หม่อนบ้านเรานั่นเอง ต่อไปก็ เป็นเวลาที่ ปลา ที่เราเลี้ยงไว้ รอกินข้าวนั่นเองนี่ก็จะมี สายพันธุ์หลากหลายเยอะแยะมากมายมีปลานิล เนี่ยปลาแรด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 นี่อันนี้ปลาทับทิม เห็นไหม มีทับทิมมีปลานิลนี่ ก็จะมีปลาธรรมชาติปะปนมานิดหน่อยนั่นเองอืม ก็จะมีปลาตะเพียนปลาดุกปลาช่อนนั่นเอง ส่วนมากนี่ก็จะเป็นปลาที่เราเลี้ยงไว้นั่นเอง ก็จะเป็นปลาแรดปลาแรดชุดนี้เลี้ยงได้ประมาณหนึ่งปีแล้ว ในอนาคตข้างหน้าน้องอาจจะผสมพันธุ์กันเองแล้วก็อาจจะมีลูก ของปลาแรดที่อยู่ในบ่อของเรานั่นเองเด้อนี่เห็นไหมนี่ ก็จะประมาณนี้นี่ปลากำลัง กินข้าวนี่เห็นไหม ตรงนี้เราก็นั่งอยู่บนสะพานไม้เลื้อยนั่งหย่อนขา นี่โดยมีพี่กิของเรานั่นเองคอยดูแล ด้านหลังสะพานของเรานั่นเองเด้อเห็นไหมนี่ จะประมาณนี้ อ้าวนี่ จากนั้นเราก็อยู่ที่อันนี้คือต้น ละมุดนั่นเอง นี่ซึ่งละมุดบ้านเราก็เริ่มที่จะติดลูกนี่ให้ได้เห็นแล้วนี่เห็นไหม ติดลูกมาแล้วนี่ ส่วนด้านหลังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนี่ เห็นไหม ด้านล่างเนี่ยลมจากพายุมานี่เห็นไหมผลไม้รากไม้เรา หล่นเพราะว่าต้านทานแรง แรงลมบ่ไหวนี่สำหรับ เชอรี่บ้านเรานั่นเองนี่เห็นไหม ก็จะสุก เต็มต้นนี่เห็นไหมด้านนี้ก็จะมีนี่เต็มไปหมดเลย เต็มไปด้วยผลของ เชอรี่สดๆจากต้นนั่นเองเด้อ เยอะๆถือว่าเยอะอยู่นี่แต่เรายังไม่เก็บหรอกเพราะว่ามัน จะเอาไว้ให้กระรอก กินนั่นเองเผื่อเราอยากกินเราก็จะมาเด็ดเอา นั่นเอง ใครอยากกินก็มาเด็ดเอา นี่ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นมะม่วงเบานั่นเองเด้อ นี่ ต่อมา ภารกิจของเรา ก็มาให้ข้าว ให้ข้าวให้ผักห่านพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ของเรานั่นเอง โดยมีเศษผัก ที่มาจาก ตลาดนั่นเองเด้อเหลือมา นี่ขอเพิ่นมามั่งนั่นแหละ ก็จะก็จะมาให้พ่อห่าน กับแม่ห่านบ้านเรานั่นเอง ให้น้องได้ทานเศษผักจาก ธรรมชาติ นี่ ปึ๊บ มีข้าวเปลือก โรยให้น้องห่านบ้านเรานั่นเอง อ่ะ ข้าวเปลือกใส่นี่ไว้ เดี๋ยวก็จะให้ ข้าวเป็ดของ โอเค โอเค ได้เศษผัก ใบผักมาให้ห่านแล้วนี่ ตอนนี้ก็อยู่กับ นี่ มะม่วงเบา ซึ่งเราห่อไว้นี่มันมีมดมา เริ่มมาอีกแล้วน่าจะเป็นมากับเพี้ยมั้งนี่วันนั้นเราก็ฉีดพ่นสารไปแต่ก็ยังมีมดอยู่ แต่โอเคเดี๋ยวเรามาค่อยมาฉีดพ่นใหม่อีกหนึ่งรอบนั่นเอง นี่ เห็นไหม ก็เป็นช่อของมะม่วงเบา ห่อไว้ เผื่อมัน กันแมลงแต่กันแมลงออกมั้งเห็นไหม ก็จะมีมดมีอะไร ขึ้นมาตาม ศัตรูธรรมชาตินั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีกำจัด พวกมดพวกอะไรออกไปนั่นเองเห็นไหม ตอนนี้ก็เป็ด พ่อพันธุ์เป็ดเอ้ยพ่อพันธุ์ห่านหลังบ้าน โอเคเรียบร้อย นี่ อันนี้ก็จะเป็นยี่หร่า นี่ซึ่งเรา จะตัดแต่ง กิ่งออกเพราะว่าน้องเริ่ม นี่แทงช่อดอกแล้ว ก็จะ ต้นอาจจะทรุดโทรมนี่ต้นนี้ต้นใหม่เราก็เลยต้องช่วยน้องในการตัดแต่งออก ส่วนด้านบนก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ที่เราห่อไว้นี่เห็นไหมฝั่งนี้ก็จะเป็นมะม่วงเริ่มติด ลูกติดดอกให้เราเห็นแล้วเห็นไหมก็จะเป็นช่อๆแบบนี้ปีนี้มะม่วง ออกดอกมะม่วงดกมะม่วงดกปีนี้ นี่ วันนี้ก็มาอยู่กับ พี่ไทอุดรนี่เห็นไหมอันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองที่เราห่อไว้เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม ก็จะมีห่อไว้เยอะแยะมากมาย ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นนี่ ต้นของ ตะลิงปิงนี่ เดี๋ยวเราจะมาช่วยน้องนิดนึงนี่เห็นไหม น้องขาดน้ำไปพักหนึ่งช็อตไปพักหนึ่งเห็นไหม ด้านบนก็จะแห้งเนี่ยยอดแห้งแล้วดีที่น้องยังกลับมาได้ เกือบ <coughs> เขาเรียกว่าช็อต น้ำมันแห้งช่วงนั้นน้ำมันขาดแคลนฝายน้ำของเรามันรั่วน้ำก็เลยแห้งขาดแคลน น้องก็เลยช็อตไปพัก นี่ ส่วนมาฝั่งนี้เราก็จะเป็น ฝรั่ง ต้นฝรั่งที่เราปลูกไว้ ฤดูกาลนี้ก็เป็น ได้เก็บสี่ห้ารอบแล้วสำหรับฝรั่งฝรั่งนี่น้องกำลัง ติดลูกใหม่นั่นเองนี่เห็นไหม ฝรั่ง อันนี้สายพันธุ์ กิมจูกิมจูที่มัน <coughs> ก็โอเคมีผลผลิต ให้เราได้ เก็บ หลายรอบแล้วนั่นเองสำหรับฝรั่งสายพันธุ์นี้นั่นเองเด้อ ส่วนต้นนี้ก็ ความบังเอิญ ที่ ไม่บังเอิญนี่ก็จะเป็นมะขาม นี่มะขามที่อยู่ ขึ้นเองโดยธรรมชาติเราก็ได้ต้นมะขาม อีกหนึ่งต้นแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นมะขามหวานหรือมะขามเปรี้ยวนั่นเอง แต่เราจะไม่ให้น้องโตเพราะว่าเราจะตัดยอด นี่เวลานั้นเราก็จะดูแลตัดยอดแบบนี้นี่ นี่ ตัดยอดแล้วก็ นำไปมัด มัดเป็นกำเป็นกำเป็นกำเพื่อส่งตลาดสำหรับมะขามเอาไว้ตัดยอดขายนั่นเองเด้อนี่สำหรับบ้านเรามีตอนนี้มีมะขามอยู่สามต้นก็จะพยายามหามาให้เพิ่มอีกให้ มันครบเซตกันระหว่าง บ้านเราก็จะมีผักติ้วผักเม็ก มะตูมแขกเดี๋ยวเราก็จะหามะขามมาเพิ่มปลูกเป็นแนวรั้ว เพื่อตัดยอดขายเสริมกันไปนั่นเองเด้อ นี่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่ ทับทิม ทับทิมบ้านเรานั่นเอง เห็นไหม มาให้เห็นนี่ อันนี้น้องกำลังติดลูกแล้วนี่เห็นไหมก็ปีนี้ก็น่าจะดกเพราะว่ามีช่อเล็กๆให้เห็น อยู่หลายช่ออยู่สำหรับ นี่ทับทิมบ้านเรานั่นเอง ซึ่งทับทิมบ้านเรามีอยู่ หนึ่งต้นตอนนี้ก็ ถือว่าต้นใหญ่แล้วก็ดกมาก ปีนี้น่าจะดกเพราะว่านี่ มีช่อแบบนี้ของน้องให้เห็นนี่ นี่ช่อออกมาแล้วก็ถือว่าโอเค นี่ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นลิ้นจี่ นี่ลิ้นจี่เราก็ น่าจะได้ยนโฉมของลิ้นจี่นี่เห็นไหมน้องก็ติดลูกแล้วนี่เห็นไหมนี่ ติดลูกติดลูกแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะ ติดได้ประมาณไหนนะแต่ก็เนื่องจากมันลมพัดวันนั้น นี่น้องก็ติดลูกให้เห็นอาจจะได้ชิม สักนิดหน่อยปะไปก็ไม่เป็นไรปีนี้ก็ถือว่าได้ชิม นี่ ส่วนฝั่งนี้ก็ เป็นขนุนบ้านเรา นี่ขนุนที่เราปลูกไว้ขนุนสายพันธุ์แดงสุริยา ฟ้าแวบๆนั่นเองนี่ก็จะเป็นขนุนที่เราปลูกไว้นี่ก็โอเคมาลองลุ้นว่าน้องจะติดลูกให้เราได้ รับประทานกันไหมนั่นเอง โอเคขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับเจอกันคลิปต่อไปเด้อ